สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากบลจ.ฟิลลิปนะคะ เนื่องจากในช่วงที่ผ่านมามีความกังวลหลายเรื่องเกี่ยวกับตลาดจีน นักลงทุนอาจจะมีความกังวลใจว่าแล้วตลาดจีนได้รับผลกระทบอย่างไร อย่างกองทุนของ P-CGREEN นะคะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงที่ผ่านมา วันนี้เราจะมาตอบคำถามเหล่านั้นกันค่ะ ค่ะ เริ่มกันที่คำถามแรกนะคะ อย่างกรณีของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ Evergrande ที่มีการผิดนัดชำระหนี้ สร้างความกังวลใจให้กับตลาดจีนเป็นอย่างมาก ทีนี้อะค่ะอยากจะทราบว่าทางบลจ.ฟิลลิปเนี่ยมีมุมมองอย่างไรและมีผลกระทบอย่างไรกับกองทุน P-CGREEN บ้างคะ
ทางบลจ.ฟิลลิปของเรานะคะก็มองว่าในเคสของกรณีบริษัท Evergrande นะคะเป็นความเสี่ยงเฉพาะตัวของทางบริษัทนะคะไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับบริษัทอื่นๆหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องอื่นๆนะคะนอกจากนี้เนี่ยโครงสร้างการก่อหนี้ของ Evergrande เนี่ยก็ไม่ได้มีความซับซ้อนมากนะคะเหมือนอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงของปี 2008 ที่มีการใช้ตราสารทางการเงินอย่างเช่นพวก CDS นะคะหรือว่าพวก Mortgage Backed Security นะคะดังนั้นเนี่ยเราจึงเชื่อว่าถึงแม้ว่าบริษัท Evergrande จะเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ของจีนนะคะแต่ว่าผลกระทบเนี่ยน่าจะไม่ได้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างอย่างที่หลายๆท่านกังวลค่ะแล้วก็ถึงแม้ว่าตลาดนะคะจะปรับตัวลงไปเยอะจากความกังวลของนักลงทุนนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเรามาดูตัวเลขแล้วเนี่ยก็จะพบว่านักลงทุนของจีนนะคะเขาไม่ได้มีความกังวลมากนะคะถ้าเกิดเทียบกับนักลงทุนต่างชาติสังเกตได้จากผลตอบแทนย้อนหลังนะคะของตลาดหุ้นจีนอย่าง A share เปรียบเทียบกับ H share นะคะจะพบว่าช่วงตั้งแต่ต้นเดือนกันยาถึงตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้น A share ปรับตัวลงไปเพียงแค่ประมาณ 1.5% นะคะเทียบกับ H share ที่นักลงทุนต่างชาติลงทุนอยู่มากกว่านะคะปรับตัวลงไปถึงประมาณ 9% ก็นอกจากนี้นะคะเราก็มีการลงทุนใน Evergrande ก่อนหน้านี้ในช่วงครึ่งปีแรกตอนนั้นเนี่ยอยู่ประมาณ Top 10 Holding ของกองทุนก็ประมาณสัดส่วนที่ 5% นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเรามีการปรับพอร์ตการลงทุนก่อนที่จะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยถืออยู่แค่ประมาณไม่ถึง 1% เท่านั้นเองนะคะนอกจากนี้กองทุน PC Green เนี่ยก็เน้นในเรื่องของธุรกิจพลังงานสะอาดเป็นหลักแล้วก็ธุรกิจในเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าเป็นหลักนะคะซึ่งเรามองว่า2ธุรกิจนี้เนี่ยจะมีการเติบโตในอนาคตแล้วก็ได้รับประโยชน์จากเคสของการขาดแคลนพลังงานที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยค่ะ
อีกประเด็นร้อนแรงเลยนะคะที่ไม่พูดถึงเนี่ยไม่ได้เลยก็คือวิกฤตขาดแคลนพลังงานในจีน อันเนี้ยค่ะอยากจะทราบว่าทางบลจ.ฟิลลิปเนี่ยมีมุมมองอย่างไรและส่งผลปัจจัยเนี่ยบวกหรือลบกับ Clean Energy ค่ะ
ค่ะวิกฤตการณ์ขาดแคลนพลังงานในจีนครั้งนี้นะคะสาเหตุหนึ่งเนี่ยก็เกิดมาจากการที่รัฐบาลจีนนะคะมีการสนับสนุนนะคะให้ลดการพึ่งพาการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินนะคะทีนี้เนี่ยเขาก็เลยอาจจะไม่ได้มีการสนับสนุนธุรกิจของถ่านหินมากเท่าที่ควรนะคะประกอบกับการที่มีข้อพิพาทกับทางออสเตรเลียเนี่ยก็เลยทำให้เขาลดการนำเข้าถ่านหินลงด้วยนะคะทีนี้พอเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวจากโควิด-19 นะคะก็ทำให้มีความต้องการใช้พลังงานมากขึ้นแล้วการที่หลักๆตอนนี้เนี่ยจีนพึ่งพาการใช้ไฟฟ้าจากถ่านหินเนี่ยก็ทำให้ถ่านหินเนี่ยมี demand สูงขึ้นมานะคะแต่ปริมาณที่มีอยู่ในประเทศตอนนี้เนี่ยไม่พอใช้นะคะประกอบกับการที่ราคาถ่านหินเองตอนนี้เนี่ยก็สูงขึ้นมาจากเมื่อก่อนมากนะคะตอนนี้เนี่ยสูงขึ้นไปจากปีที่แล้วประมาณ10เท่าเลยทีเดียวก็ยิ่งทำให้ปัญหาขาดแคลนถ่านหินเนี่ยส่งผลกระทบรุนแรงในจีนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะจนทำให้ ต้องมีการปิดโรงงานหรือว่างดการจ่ายไฟหรือว่าแชร์การใช้ไฟในจีนอย่างช่วงที่ผ่านมานะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเราก็มองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยถือว่าเป็นข่าวดีกับกองทุนพลังงานสะอาดอย่าง PC Green ของเรานะคะเพราะว่าการที่ถ่านหินราคาแพงขึ้นเนี่ยก็แปลว่าพลังงานทางเลือกอย่างเช่นแสงอาทิตย์ลมน้ำที่กองทุนของเราลงทุนอยู่นะคะมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเพราะว่า marginal cost หรือว่าต้นทุนส่วนเพิ่มในการผลิตของพลังงานเหล่านี้เนี่ยถือว่าต่ำมากๆจนแทบจะเป็นศูนย์เลยนะคะนอกจากนี้รัฐบาลจีนเองเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มให้การสนับสนุนกับธีมนี้อยู่นะคะเพราะว่าเขาต้องการที่จะบรรลุเป้าหมาย Neutral Carbon ภายในปี 2060 ที่จะถึงนี้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดหลายๆท่านกังวลว่าโรงงานที่ปิดไปเนี่ยจะส่งผลกระทบกับโรงงานที่กองทุนของเราลงทุนอยู่หรือเปล่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกันนะคะในทางกลับกันเนี่ยรัฐบาลเองก็ยิ่งสนับสนุนให้โรงงานหรือว่าธุรกิจที่ลงทุนในพลังงานทางเลือกเหล่านี้เนี่ยเติบโตต่อไปเพื่อที่จะช่วยเขาสนับสนุนเป้าหมายในระยะยาวค่ะ ค่ะโดยสรุปนะคะก็คือว่าถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยนักลงทุนหลายท่านอาจจะมีความกังวลในการลงทุนในตลาดจีนนะคะจากเรื่องเหตุการณ์ของ Evergrande ก็ดีหรือว่าการขาดแคลนพลังงานก็ดีนะคะอาจจะทำให้ sentiment ของตลาดช่วงนี้เนี่ยดูน่ากังวลนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญนะคะก็คือเราต้องโฟกัสในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานของกองทุนหรือว่าหุ้นที่เรากำลังจะไปลงทุนนะคะทีนี้ของตัวกองทุน PC Green เนี่ยเรื่องธีมกองพลังงานสะอาดนะคะก็ยังได้รับการสนับสนุนจากทางรัฐบาลอยู่นะคะหรือว่า Top 10 Holding หุ้นที่เราลงทุนอยู่นะคะก็มีอัตราการเติบโตที่ดีนะคะอย่างเช่นพวกหุ้นรถยนต์ EV เดือนที่ผ่านมาก็มียอดส่งมอบที่เพิ่มขึ้นอยู่นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยเรามองว่าถ้าเกิดว่ามีการเลือกลงทุนในกองทุนที่มี growth driver ที่ชัดเจนเนี่ยถึงแม้ว่าตลาดจะมีความผันผวนอยู่ในช่วงนี้แต่ว่าก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการเลือกลงทุนค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้รับข้อมูลของการอัปเดตจากทางบลจ.ฟิลลิปไปอย่างครบถ้วนแล้ว หากผู้ลงทุนนะคะต้องการที่จะอ่านข่าวสารเพิ่มเติมสามารถเข้าไปอ่านได้ที่ www.phillipasset.co.th หรือ add Line Official ของพวกเราเข้ามากันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ